มีคนกิน
มันอร่อยมากคือ ตัดมือ
ทุเรียนน่ากินมาก
มีคนกิน
มันอร่อยมากคือ
เราก็ได้ส่วนรวม
แหมสวยงาม
ถูกไหม
เลือกชูชีพกันนะครับ มีตัวใหญ่ๆไหม
ซึ่งในจังหวัดนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นน้ำหรือเราจะเล่นขี้เลนกัน
เราไม่ได้ขี้เลน
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเรานะคะ
หมักโคลนหมักโคลนลองลงนะคะ
ถ้าถ้าลงไปนี่จะหลุดก็คือเอิกอะค่ะเอิก
อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆเราเราต้องอยู่พิกัดใกล้เรา
เอิก สำหรับแพของเราในวันนี้นะคะ เรามี สอง แบบค่ะ คือหนึ่งแพที่แบบมีราคานะคะ แล้วก็อีกแบบที่สองก็คือแบบแพที่เปิดประทุนก็คือด้านหลังนู้นและสังเกตไปด้านหลังนู้นนะคะ มีลำโพงมีลำโพง
มีลำโพงมีลำโพง
หัวล้าน
แรงอ่ะไม่เห็นผมเลยแรงอ่ะ
นี่นี่ตีใกล้ปากนี่ตีปากมันเลยจะบอกว่าหัวล้าน
เอาเลยโอเค
อะไรก็ได้แต่คำลงท้ายคำลง
ไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราสนุกกันมากเลยเด้งเด้อเด้งเด้อเด้งเด้อ
ได้อย่างนี้
ถ่ายข้างหน้าดิ เก็บคอด้วย
ทุกคนไปขึ้นนู่นหมด เอ้ย
เมื่อกี้ของกูติ
เอ้ย ห้ามตกน้ำห้ามตกน้ำจะเข้าไปยังไงโดดไปเลยเหรอ เออ มาดิ ไปดิ
เอาดำๆนะเอา
เงยหน้าชัดหน้าขึ้น เอียงไปทางซ้ายหน่อย เอ้ยเอียงไปทาง
อะไรล่ะ
เดี๋ยวกันที่ ขอช้อนกับส้อม
ไปร้องเหรอ ยิ้มก่อนลูก
นี่ จัดเองเลยนะครับ
อันนี้เรากดถูกไหมต้องโยกหน้าหรือโยกหลังนะคะ
ได้ทำไงก็ได้ให้น้ำมันออกมา
ขอให้ให้ออก
ใช่
หัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 